เพราะงั้นภายใต้แบรนด์จามิลี่ครับมันก็จะต้องมีมาตรฐานในเรื่องของสินค้าอยู่4ข้อคือ1เลยจะต้องเป็นสารสกัดธรรมชาติและมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เชื่อถือได้ ดีไหมข้อนี้ ต้องเป็นสารสกัดธรรมชาติเท่านั้นถ้าเป็นเคมีไม่เอาแล้วก็ต้องมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อ้างอิงและเชื่อถือได้ข้อ2ต้องใช้แล้วเห็นผล ถ้าใช้แล้วไม่เห็นผลเป็นไงทำตลาดเหนื่อยไหม แต่อันนี้ของเราเนี่ยใช้แล้วเห็นผลแล้วเห็นผลเร็วด้วยนะครับข้อ3เลยนอกจากเห็นผลเร็วไม่พอจะต้องปลอดภัยกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 100% อันนี้สำคัญนะ99ก็ไม่เอานะต้อง 100% ถามว่าถ้ามันมีมาตรฐาน3อย่างนี้หายากไหมครับอาหารเสริมแบบนี้ หายากไหม ไม่แปลกนะที่บริษัทที่อาหารเสริมเราเนี่ยมันมีไม่เยอะแต่อาหารเสริมเราทำไมเนี่ยมียอดซื้อซ้ำแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีผลลัพธ์ทุกตัวเพราะวันนี้เรามีมาตรฐานที่แข็งแรงเพราะงั้นเนี่ยวันนี้ถ้ามีใครมาถามเราว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของแซฟ88แตกต่างจากที่อื่นยังไงคุณตอบไปเลยครับแค่3ข้อแรกครับอาหารเสริมของบริษัทแซฟ88มีสารสกัดธรรมชาติและมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อ้างอิงที่เชื่อถือได้ สินค้าอาหารเสริมของแซฟ88ใช้แล้วเห็นผลครับชัดเจนเห็นผลในเวลาอันรวดเร็วสินค้าของแซฟ88ปลอดภัย 100% ถ้าเราพูดแค่นี้ผู้บริโภคเป็นไงครับ สบายใจไหมดีกว่าเราคิดเองไหมดีกว่าสุดท้ายแล้วครับมันก็จะเป็นการยอมรับมันจะเป็นความพึงพอใจในวงกว้างนะครับอันนี้คือมาตรฐานของสินค้าแต่ว่าถ้าเราพูดแค่นี้ลูกค้าเปิดใจไหม เปิดใจนะผมว่าก็เปิดใจระดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยวันนี้เราไม่ได้ต้องการที่จะไปขายผู้ป่วยแต่วันนี้เราต้องการที่จะไปลดภาระค่าใช้จ่ายแต่ละครัวเรือนในเรื่องของการเสียเงินค่าใช้จ่ายในการดูแลตัวเองแบบนี้นะครับถ้าวันนี้คนไทยตื่นรู้แล้วหันมาดูแลสุขภาพตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆทานอาหารเสริมตั้งแต่เนิ่นๆทำให้สุขภาพเราแข็งแรงเราจะต้องไปในสถานที่แบบนี้ไหม ไม่ต้องไปในสถานที่แบบนี้เสียเงินไหม คิดว่าเขาถ่ายกันตอนกี่โมง คิดว่าถ่ายกี่โมงฮะรูปนี้คิดว่าถ่ายกี่โมงถ่ายที่ไหน โรงพยาบาลกี่โมง หมอมาหรือยังตอนนี้ แล้วทำไมเราไปเร็ว แล้วเวลาไปไปกี่คน หลายคนเสียค่ารถไหม เสียค่ากินไหม ไปเช้ากลับกี่โมง แต่ว่าเราเสียเวลาแล้ว1วันแต่ว่าวันนี้มันจะดีไหมถ้าเราเอาค่าใช้จ่ายส่วนนี้มาดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆเริ่มมาทานกาแฟทานชาทานน้ำมันงาแล้วทำให้ตัวเองแข็งแรงเราไม่ต้องไปอยู่ตรงที่แห่งนี้ไม่ต้องไปเสียเงินอย่างนี้ดีไหมครับถ้าเลือกได้ ดีไหมดีนะนะครับเพราะงั้นวันนี้เราไม่ได้ต้องการไปรักษาใครนะครับแต่เราต้องการไปลดภาระค่าใช้จ่ายเท่านั้นเองโอเคนะครับสินค้าตัวแรกชื่อว่า Black Sesame Oil หรือน้ำมันงาดำสกัดเย็น จำเป็นมากนะฮะสำคัญมากเวลาเราไปทำการตลาดเราห้ามบอกว่าเราขายงาดำเราจะต้องบอกว่าเราขายน้ำมันงาดำสกัดเย็น ถ้าเราบอกว่าขายงาดำกับน้ำมันงาดำสกัดเย็นอันไหนดูแพงกว่ากันฮะ น้ำมันงาดำสกัดเย็นถูกไหมเราไม่ได้เอางาดำไปขายแต่เราขายน้ำมันงาดำสกัดเย็นเพราะงั้นทุกครั้งเนี่ยเราจะต้องพูดอย่างนี้ให้มันเหมือนกันคือเราทำตลาดน้ำมันงาดำสกัดเย็นเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยก็ได้คือเกรดบริสุทธิ์ นะครับทีนี้ตัวงาดำเองของเราเนี่ยมีมาตรฐานรองรับชัดเจนเรามีเลขจดแจ้งทางอย.ชัดเจนเรามีการจดฮาลาลทั้งหมดถูกต้องเลยนะครับการขอขึ้นทะเบียนฮาลาลเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะเรื่องยากมากซับซ้อนกว่าอย.เยอะเลยนะมีคล้ายๆกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อย่างนั้นเลยนะในฮาลาลของมุสลิมเนี่ยนะครับเพราะงั้นเนี่ยของเรามีทั้งหมดเลยนะครับมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับงาดำได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีแห่งพืชน้ำมันเป็นราชันแห่งธัญพืชเพราะฉะนั้นในงาดำเนี่ยถูกออกแบบมาธรรมชาติคือพืชน้ำมันเพราะงั้นส่วนที่ดีที่สุดของงาดำน่าจะเป็นน้ำมันแค่นั้นเองครับสิ่งที่เราควรสื่อและเข้าใจนะครับเพราะงั้นอันนี้เป็นดอกของงาดำครับฝักงาดำจะเป็นฝักเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเวลางามันแก่ปุ๊บนะครับในฝักข้างในเนี่ยมันก็จะมีเม็ดอยู่ข้างในถ้าเม็ดนี้เวลามันแก่ขึ้นมาถ้าเม็ดมันเป็นสีแดงเขาจะเรียกงาแดงถ้าเป็นสีขาวเรียกงาขาวถ้าเป็นสีดำเรียกว่างาดำแค่นั้นเองนะครับไร่ที่เราเอามาส่วนใหญ่เป็นไร่ออร์แกนิกออร์แกนิกคืออะไรออร์แกนิกคือไม่มีการฉีดยาฆ่าแมลงไม่มีการใส่ปุ๋ยเคมีอันนี้เรียกว่าออร์แกนิกเมื่อเราได้งาออร์แกนิกมาเราได้มีคุณภาพมาเสร็จปุ๊บเราทำไงครับเราเอามาบีบอัดครับผ่านเครื่องบีบอัดหรือเราเรียกว่าการสกัดเย็นการสกัดเย็นคืออะไรการสกัดเย็นคือไม่ผ่านกระบวนการความร้อนเลยไม่ผ่านการคั่วไม่ผ่านการบดไม่ผ่านการอบทำไมถึงไม่ผ่านความร้อนเพราะถ้าผ่านความร้อนปุ๊บคุณค่าทางโภชนาการหรือคุณค่าทางอาหารมันก็จะลดลงเราก็เลยเลือกวิธีการสกัดเย็นโดยการบีบเอาน้ำมันออกมาจากงาที่มีคุณภาพสูงเมื่อเราได้งาน้ำมันงามาเราทำไงครับเอามากรอง เราเอามากรองเหมือนหัวกะทิเลยนะครับจนเราได้ส่วนที่ใสที่สุดและมีคุณภาพที่สุดเมื่อเราได้มาเสร็จเราทำไงต่อครับเราเอามาเคลือบเจลาตินนะครับไอตัว soft gel ที่เราเห็นเนี่ยที่ตัวนิ่มๆเนี่ยนะครับตัวนี้ทำมาจากข้าวโพดและมันสำปะหลังนั่นคือทำมาจากพืชเราสามารถกินได้เลยเพราะของเราเนี่ยมันจดฮาลาลอยู่แล้วเราไม่มีไขมันสัตว์ในนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยแนะนำให้เคี้ยวได้เลยนะครับเป็นเม็ดอย่างเงี้ยแต่ผมแนะนำให้เคี้ยวได้เลยนะเคี้ยวปุ๊บมันก็ลดอาการปวดฟันเคี้ยวปุ๊บลดอาการอักเสบที่ช่องคอเคี้ยวปุ๊บมันไหลลงเข้าไปในกระเพาะอาหารมันก็รักษาในเรื่องของการอักเสบภายในได้ดีมากๆแนะนำให้เคี้ยวดีกว่ากลืน แต่ถ้าเคี้ยวไม่ได้ก็กลืนถ้ากลืนไม่ได้ก็เคี้ยวแค่นั้นเองครับ <laughs> จะพูดเข้าไป <laughs> นะครับของเราเนี่ยเป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็นเกรดบริสุทธิ์จริงๆนะครับแล้วของเราแตกต่างจากที่อื่นเห็นไหมฮะของเราใส่ซองฟอยล์อย่างดีเลยที่อื่นทั่วไปทางท้องตลาดใส่เป็นขวดใช่ไหม ใส่เป็นขวดเวลาเราบิดครั้งหนึ่งอากาศเข้าไหม เราต้องกินตอนเย็นเข้าไหม วันหนึ่งเข้ากี่ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งผ่านไป1 เดือนเป็นไงครับน้ำมันงาเกาะกันเป็นก้อน เหนียวเคาะก็ไม่ออกถามว่าคุณค่าทางโภชนาการมันจะลดลงหรือเพิ่มขึ้น ลดลงจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้มาเป็นแบบนี้แล้วมีซองฟอยล์ปิดเลยเม็ดของใครเม็ดของมันนะครับทำให้คุณค่าทางอาหารหรือคุณค่าสรรพคุณของมันเนี่ยอยู่ครบ 100% ดีกว่าไหม แต่ว่าแตกต่างไหมแบบนี้แล้วคิดว่าแบบไหนต้นทุนการผลิตแพงกว่ากัน แบบนี้ไหม ถูกไหมเพราะอันนั้นได้เม็ดปุ๊บใส่กระปุกเลยแล้วก็ปิดข้างบนปุกกระปุกดำๆแล้วก็ขายเลยแต่อย่างเงี้ยครับเราพิถีพิถันมากนะเราใส่เป็นเม็ดไขมันนะครับเพราะงั้นเนี่ยของเราเนี่ยก็สามารถพกพาได้ง่ายด้วยไม่ต้องพกเป็นขวดๆถูกไหมครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับและของเราเนี่ยเป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็นเกรดบริสุทธิ์เราไม่ผสมอะไรเลยนะครับที่อื่นอาจจะมีผสมนะครับถามว่าวันนี้นะครับงาที่มันเม็ดเล็กๆเนี่ยกว่ามันจะได้งาสักเม็ดหนึ่งเนี่ยน้ำมันงาเม็ดหนึ่งถามว่าต้องใช้งาเยอะไหม ต้นทุนสูงไหม ทีนี้เวลาทำตลาดเนี่ยต้นทุนสูงทำยากไหม วิธีที่ง่ายที่สุดรู้ไหมทำยังไง เอาน้ำมันอย่างอื่นมาผสมใช่ครับ ผสมอะไรครับที่เยอะที่สุดน้ำมันรำข้าวครับ เอาน้ำมันรำข้าวมาผสมงาดำครับแล้วก็ใส่มาใน1เม็ดแล้วก็เคี้ยวเข้าไป ใส่อะไรครับ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไหม ใส่น้ำมันอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยจนกลายเป็นน้ำมัน3สหาย4สหาย5สหายทำไมทำเช่นนั้น ลดต้นทุนแน่นอนคำถามคิดว่าคุณภาพหรือสรรพคุณมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถูกไหม อันนี้เราก็ต้องวิเคราะห์เชิงวิทยาศาสตร์นะครับเพราะงั้นเนี่ยของเราเนี่ยนะครับเราใส่ไปอย่างเดียวเลยนะครับรับรองว่าของเราเนี่ยนะครับคุณภาพครับเลยนะครับในงาดำเนี่ยเขาบอกว่ามันคือ superfood นะในงาดำเนี่ยมันเล็กนิดเดียวนะครับแต่ขึ้นชื่อว่าเป็น superfood super ก็แปลว่าสุดยอดเหมือนซูเปอร์แมนสุดยอดมนุษย์อะไรเงี้ยอันนี้ก็ superfood ก็คือสุดยอดอาหารทำไมถึงขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดอาหารเพราะมันเป็นอาหารชนิดเดียวที่มันมีสารอาหารครบ5หมู่ อันนี้คืองาดำนะสุดยอดไหมนะครับในงาดำเนี่ยมีโปรตีนในงาดำมีคาร์โบไฮเดรตในงาดำมีเกลือแร่ในงาดำมีวิตามินงาดำมีไขมันคำถามวันนี้เราทานอาหารครบ5หมู่ไหม อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ทานครบ5หมู่หรือยัง <laughs> เดือนนี้ทั้งเดือนครบหรือยัง5หมู่ เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยเวลาคนเอาน้ำมันงาดำไปเคี้ยววันแรกปุ๊บทำไมรู้สึกกระปรี้กระเปร่าแล้วนอนหลับลึกไม่แปลกเลยเพราะอะไรครับมันไปเติมเต็มในหมู่ที่ขาดเท่านั้นเองเพราะมันมีสารอาหารครบ5หมู่จริงๆมันถึงขึ้นชื่อว่าเป็น superfood นอกจากมีอาหารครบ5หมู่ไม่พอนะครับมันยังทำนะครับในตัวน้ำมันงาเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นไขมันนะครับเป็นไขมันตัวดีนะเป็นไขมันโมเลกุลเดี่ยวเป็นไขมันชนิดดีพูดง่ายๆว่าวันนี้เราเอาน้ำดีไปไล่น้ำเสียปกติเวลาน้ำเสียที่คลองเนี่ยเขาก็เอาน้ำจากแม่น้ำมาไล่ออกไปจนน้ำคลองใสถูกไหมเช่นเดียวกันวันนี้ครับเราเอาน้ำมันดีไปไล่น้ำของเสียเนี่ยของเสียที่อยู่ในระบบหลอดเลือดเราคือไขมันตรงนี้ นะครับแรกๆมาเขาอย่างนี้ครับเขาเรียกว่าตีบครับอย่างนี้เขาเรียกว่าตันครับถ้าปล่อยทิ้งไว้มันแตก ถูกไหมวันนี้เราก็เลยเอาน้ำมันสารสกัดเป็นน้ำมันธรรมชาติจากพืชโมเลกุลเดี่ยวเนี่ยครับเอามาไล่น้ำมันเสียออกทำให้ระบบเลือดเราเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นยังไม่พอในตัวงาดำยังช่วยระบบย่อยอาหารดีขึ้นยังทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นนะครับงาดำช่วยลดอาการปวดทุกชนิดในร่างกายเลยปวดตรงไหนก็แล้วแต่ตัวนี้ช่วยได้เลยแทนที่เวลาเราปวดปุ๊บเราจะนึกถึงพาราเซตามอล วันนี้ไม่เอาละไม่นึกถึงพาราแล้วนึกถึงพางาแทน ดีไหม แทนที่จะนึกถึงพาราให้นึกถึงพางาพางาไปไหนพางาเข้าไปในปาก แล้วมันลดอาการปวดได้เลยอย่างนี้ดีไหม นะครับเพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าจะปวดหัวปวดหลังปวดขาปวดอะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ช่วยได้ดีมากๆเลยนะครับทำยังไงก็ได้นะหนูนะที่รักจ๋าอย่าให้โดนกล้องล้มนะ <laughs> นะครับเพราะงั้นเนี่ยลดอาการปวดนะลดอาการปวดได้ดีมากๆนะครับ ในงาดำนะในงาดำมีแคลเซียมนะครับในงาดำมีแคลเซียมมากกว่านมวัวเนี่ย6เท่าตัว6เท่าตัวเลยนะครับนะครับเด็กผู้ชายข้างหลังนะครับเป็นคนแพ้นมวัวนะข้างหลังเนี่ยนะครับเวลาทานไปทานนมวัวไปนะเสื้อฟ้าๆนะครับพรีเซนเตอร์อยู่ข้างหลังนะครับ เวลาทานนมวัวไปจะมีผื่นขึ้นตามตัวนะครับคุณพ่อหน้าตาหล่อๆนะครับอยู่เมื่อกี้เดินเข้าเดินออกนะครับเขาจะเอางาดำเนี่ยไปทาหน้าทาตัวแล้วหายครับทุกวันนี้ลองเอางาดำยื่นไปให้ดูครับมีใครมีงาดำติดตัวไหม ลองไปยื่นให้เขาดูครับเขาจะเคี้ยวโชว์เดี๋ยวนี้ครับ นะครับ ลองดูครับ1เม็ดครับลองไปเลยครับ ลองไปให้เดี๋ยวเขาจะเคี้ยวโชว์เลยครับเนี่ยครับทำให้ผิวพรรณดีแล้วก็ร่างกายแข็งแรงแล้วมีแคลเซียมมากกว่านมวัวถึง6เท่าตัวน่าเรามีพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับเคี้ยวเลยนะครับแล้วปลอดภัยแน่นอนถามว่าถ้าเด็กอย่างนี้เคี้ยวได้เนี่ยเราเคี้ยวได้ไหม ถ้าเด็กข้างหลังอย่างนั้นเนี่ยนะครับกินได้เนี่ยนะครับมันปลอดภัยไหม ปลอดภัยแน่นอนถูกไหมครับนะครับยังไม่พอในตัวน้ำมันงาดำเองเนี่ยนะครับมันมีน้ำมันสำคัญมีสารสำคัญมันมีโอเมก้า3โอเมก้า6โอเมก้า9ตัวนี้มันช่วยในเรื่องของสมองและระบบประสาทได้ดีมากและหลายคนก็เลยพยายามหาน้ำมันปลาหรือน้ำมันตับปลามากินถูกไหมเพื่อที่จะมีโอเมก้า369แล้วช่วยในเรื่องของสมองส่วนใหญ่โอเมก้า369เนี่ยมันจะได้จากปลาทะเลน้ำลึกถูกไหมครับแล้วก็มาเป็นน้ำมันปลาแล้วก็ขายแพงๆแต่ไม่น่าเชื่อในงาดำในน้ำมันงาดำมีโอเมก้า369ครบเลยนั่นก็แปลว่าวันนี้ใครที่ทานน้ำมันปลาอยู่ แทบจะไม่ต้องมาทานน้ำมันปลาเลยมาทานน้ำมันงาดำแทนก็ได้แล้วได้ครบเลยดีไหมแบบนี้นะครับยังไม่พอยังมีแร่ธาตุอาหารตัวอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยหลายๆคนนะครับก็เลยเอาคุณสมบัติตรงนี้ ไปทาผิวไปบีบใส่แผลแล้วผลลัพธ์ก็คือแผลหายครับผิวสวยใสและดีขึ้น เนี่ยสุดยอดมากเพราะอะไรครับโอ้เพราะมีแร่ธาตุอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วมีวิตามินอ e สูงด้วย นะครับ เดี๋ยวนะ มีค้างนะมีค้าง สงสัยของดีมากเลยนะของแรงนะฮะ ค้างนะฮะ โอเคนะครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับไม่แน่ใจเกิดอะไรขึ้น อยู่ดีมันดับเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งวิ่งหาสัญญาณอยู่ดีมันก็ค้างมันก็ดับ สักครู่สักครู่นะครับสักครู่หนึ่งนะครับ แปลว่าไฟมันค่อนข้างแรง นะฮะไฟคนพูดเนี่ยฮะแรงนะครับ คุยตรงไหนช็อตตรงนั้นฮะเมื่อวานโหยกระแสก็ทำให้ไมค์ช็อตไปเลยนะฮะ หนึ่งตัวนะครับ เวลาไลฟ์สด 2 ทุ่มเครื่องก็แฮงก์ไปเลยครับหนึ่งเครื่องนะครับ คือไฟแรงมากนะฮะไฟแรงมากเดี๋ยวรอนิดนึง นะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ถึงไหนละเมื่อกี้ถึงว่ามันมีสารอาหารมีโอเมก้า369แล้วตัวน้ำมันเนี่ยมันก็มีแร่ธาตุอาหารเยอะแยะมากมายเลยถูกไหมครับแล้วก็มีอะไรล่ะคือพูดง่ายๆมันมีสารอาหารครบ5หมู่นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขามีเลยเขามีสารตัวนี้ครับเรียกว่าสารเซซามินนะครับสารเซซามินเนี่ยเป็นสารที่สกัดได้จากงาดำนะครับเป็นศัพท์ทางวิทยาศาสตร์นะเรียกว่าเซซามินเชื่อไหมครับในสารเซซามินตัวนี้นะครับมีกลไกการออกฤทธิ์นะครับมีกลไกการออกฤทธิ์ทางยาหรือมีสรรพคุณทางยาหรือมีการออกฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา นะครับเขาบอกว่าเมื่อเราทานเซซามินเข้าไปสู่ร่างกายเนี่ยนะครับเซซามินจะทำให้ร่างกายนะครับช่วยสลายกรดไขมันหรือ fat burner ได้ดีนะครับการสลายกรดไขมันคืออะไรการทำให้ไขมันก้อนใหญ่ๆเนี่ยนะครับที่มันสลายยากเนี่ยกลายเป็นก้อนเล็กๆแล้วมันก็สามารถขับออกทางเหงื่อทางปัสสาวะอุจจาระได้ง่ายขึ้นนะครับในงาดำช่วยอะไรได้อีกช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลได้ดีในงาดำในเซซามินยังช่วยลดระดับ LDL ช่วยเพิ่ม HDL ช่วยปรับสมดุลของไขมันดีและไขมันไม่ดีมีการเพิ่มการทำงานของวิตามิน E สูงแล้วก็มีวิตามิน E สูงมากๆช่วยป้องกันระบบประสาทช่วยลดนะครับช่วยลดปฏิกิริยาในการเกิดอนุมูลอิสระสำคัญที่สุดเลยนะครับข้อสุดท้ายที่ผมไฮไลท์เป็นสีน้ำเงินก็คือว่าในงาดำนั้นมันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบทุกชนิดในร่างกาย ไม่มีกี่ชนิดนะครับคือ2ชนิดครับการอักเสบภายนอกและการอักเสบภายในการอักเสบภายนอกคืออะไร การอักเสบภายนอกคือการอักเสบที่ผิวหนัง การอักเสบที่ผิวหนังมีอะไรบ้าง สิวอักเสบใช่การอักเสบภายนอกไหม เป็นแผลอักเสบใช่ไหมเป็นแผลเบาหวานใช่ไหมเป็นผื่นเป็นฝีเป็นหนองนี่คือการอักเสบภายนอกไหม การอักเสบภายนอกคือการอักเสบภายนอกรู้สึกและมองเห็นใช่ไหมเอาน้ำมันงาดำบีบไปเลยครับลดการอักเสบภายนอกได้ดีมากแต่การอักเสบอีกชนิดหนึ่งอันตรายมากคือการอักเสบภายในมองเห็นไหม รู้ไหมอักเสบตรงไหน รู้ไหมกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่รู้แต่รู้ไหมถ้าการอักเสบภายในเนี่ยมันลุกลามประมาณ 5-60% ขึ้นไปเนี่ยมันจะส่งสัญญาณมาหาเรามันจะทำให้เราอยากไปร้านขายยา มันจะทำให้เราเนี่ยอยากไปคลินิกทำให้เราอยากไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอยากให้เราไปนอนพักผ่อนอยากให้เราไป admit นั่นหมายความว่าการอักเสบภายในเกิดขึ้นแล้วแต่มองเห็นไหม ไม่เห็นไปตรวจเจอไหม บางทีก็ไม่เจอ นะครับทำไมถึงเน้นเรื่องการอักเสบภายในเพราะการอักเสบภายในเนี่ยนะครับเป็นเรื่องใหญ่ในระดับโลกเลยเชื่อไหมครับการอักเสบภายในเคยถูกตีพิมพ์ในหน้าปกของหนังสือ Time Magazine เมื่อปี 2004 นะครับเดือนกุมภาพันธ์ปี 2004 นี่ก็ผ่านมาประมาณ 17 ปีนะครับ 17 ปีที่ผ่านมาวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับวงการโภชนาการพยายามหาวิธีการลดการอักเสบภายในหรือเรียกว่า inflammation เนี่ยให้มันลดลงเพราะเขาบอกนะครับเขาค้นพบแล้วว่าการอักเสบภายในนะครับเป็นสาเหตุทำให้มนุษย์เกิดโรค NCD โรค NCD คือโรคที่ไม่ติดเชื้อเรื้อรัง สาเหตุหลักเลยคือเกิดจากการอักเสบโรคไม่ติดเชื้อเรื้อรังมีอะไรบ้างชัดๆเลยเบาหวานใช่ไหม ติดต่อไหม ไม่ติดเชื้อนะแต่เรื้อรังไหม ความดันเรื้อรังไหม โรคพวกนี้เขาเรียกว่าโรค NCD เพราะงั้นสาเหตุ NCD คืออะไรคือการอักเสบการอักเสบที่ไหนการอักเสบภายใน สำคัญไหมทีนี้สำคัญเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกไหมระดับโลกเพราะตีพิมพ์หนังสือ Time Magazine มา17 ปีแล้วนะครับทีนี้การอักเสบภายในมีขึ้นที่ไหนได้บ้าง สมองเป็นไปได้ไหมอักเสบที่สมอง สังเกตที่ว่าถ้าเราอักเสบที่สมองจะมีอาการอะไรบ้าง เป็นอะไรฮะ พาร์กินสันไหม อัลไซเมอร์ไหมหลงหลงลืมลืมถูกไหม บางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นเพราะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันอายุต่างกันเพศต่างกันบางคนก็อักเสบที่หัวใจ บางคนก็อักเสบที่กระเพาะและก็ลำไส้ บางคนก็เกิดการอักเสบที่ปอดบางคนก็เกิดการอักเสบที่ข้อต่อต่างๆในร่างกายบางคนก็เกิดการอักเสบที่ตับ บางคนก็เกิดการอักเสบที่กระดูกแต่ว่าแต่ละคนอักเสบเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนกันโรคก็ต่างกันคำถามรู้ไหมตอนนี้อักเสบอยู่ตรงไหน รู้ไหมกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่รู้และรู้ไหมว่ามันกำลังอักเสบขึ้นทุกวันทุกวัน คำถามเราจะทำยังไงลดการอักเสบมันได้ เนี่ยครับเขาบอกว่ามีงานวิจัยสารเซซามินเนี่ยมันช่วยลดการอักเสบภายในได้มันลด inflammation ได้ถ้าวันนี้มันลดการอักเสบภายในได้เราจะอักเสบที่อวัยวะภายในไหม ไม่มีเพราะงั้นเนี่ยการอักเสบก็เลยเป็นต้นตอของโรคทุกโรคเพราะงั้นที่เขาบอกว่างาดำรักษาได้ทุกโรคยกเว้นโรคเดียวคือความตายอันนี้คือเรื่องจริง นะโอเคไหมแบบนี้ ถ้าพูดอย่างนี้คิดว่าเขาสนใจไหม สนใจนะ สนใจตั้งแต่อักเสบภายนอกแล้ว จริงไหม <laughs> นะครับโอเคนะครับในเรื่องของตับเองช่วยฟื้นฟูเซลล์ตับช่วยขจัด ช่วยทำให้ตับกระตุ้นเอนไซม์ผลิตเอนไซม์ขจัดแอลกอฮอล์จากตับได้ดีขึ้นนะครับช่วยทำให้หลอดเลือดนะครับไหลเวียนดีขึ้นช่วยลดไขมันในระบบหลอดเลือดได้ดีนะครับในหลอดเลือดเนี่ยสำคัญเลย2ที่เป็นตรงไหนก็ได้ไออย่างเงี้ยเป็นตรงไหนก็ได้แต่อย่าเป็น2ตรงตรงหัวใจกับตรงสมอง2ตรงนี้อันตรายมาก จะเป็นตรงขาเป็นตรงท้องเป็นตรงหลังเป็นตรงนิ้วเป็นได้หมดครับแต่2ตรงที่ไม่ควรเป็นคือตรงหัวใจกับสมองนะครับหลอดเลือดแบบนี้เนี่ยคือหลอดเลือดปกติแบบนี้คือมีไขมันในเลือดคืออะไรครับไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอล LDL ต่างๆที่มันมีแล้วเกิดการสะสมเข้าไปทำให้หลอดเลือดเรามันตีบและก็ตันสุดท้ายมันก็แตกถ้ามันไปเป็นที่หัวใจอันตรายมากหรือเส้นนี้ไปเป็นที่สมองเป็นไง เป็นสโตรกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจะให้ดีไม่อยากให้เป็นเลยทำไง ทำไมเก่งกันอย่างนี้ ง่ายไหม ง่ายนะ มีอะไรง่ายกว่านี้อีกไหม ผมว่าไม่มีนะ นะครับ เสร็จปุ๊บยังไม่พอนอกจากระบบเลือดดีนะครับข้อเสื่อมก็ดีนะ นะครับอันนี้ข้อปกติ อันนี้เนี่ยข้อเสื่อม ไอ้เปลือกแดงๆเนี่ยเรียกกระดูกอ่อนหรือภาษาทางการแพทย์เรียกว่าเปลือกหุ้มข้อ หรือกระดูกอ่อนกระดูกอ่อนคืออะไรเคยกินข้อไก่ไหม แล้วมันมีขาวๆมันจะเหนียวก็ไม่เหนียวมันจะแข็งก็ไม่แข็งมันพอกัดได้กึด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 นั่นคือกระดูกอ่อนในกระดูกเราก็มีเหมือนกันหน้าที่กระดูกอ่อนคืออะไรคือเป็นเปลือกหุ้มข้อหุ้มอะไรหุ้มข้อนี้ครับหุ้มข้อนี้กับหุ้มข้อนี้ครับเป็นเหมือนกันชน คือกระดูกอ่อนเนี่ยคือหุ้มกระดูกแข็งอีกทีหนึ่ง เพราะงั้นคุณสมบัติของกระดูกอ่อนคือไม่ทำให้กระดูกแข็งมันชนกัน คือมันเนี่ยนะครับเป็นทำตัวเป็นเหมือนกันชนไม่ให้กระดูกแข็งมันชนกันเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เมื่อกระดูกแข็งมันชนกันมันจะเกิดการเสียดสีกันแบบนี้จะเกิดอาการอักเสบปวดบวมแดงภาวะแบบนี้เรียกว่าภาวะข้อเสื่อมเพราะงั้นสาเหตุหลักของการเกิดข้อเสื่อมคือการเสื่อมสลายของกระดูกอ่อนตัวนี้เกิดจากอะไรการใช้ร่างกายเกิดจากนักกีฬาที่ใช้ข้อหนักๆแรงๆมีการกดทับแรงๆหรือน้ำหนักตัวมากหรือนะครับคนสูงอายุที่ข้อเสื่อมไม่ผลิตและไม่ผลิตแคลเซียมไม่ผลิตคอลลาเจนและเนี่ยมันก็จะเป็นทำให้ข้อเนี่ยมันเกิดอาการเสื่อมแล้วปล่อยทิ้งไว้เป็นยังไงครับ ปล่อยทิ้งไว้เป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้เซซามินไปช่วยอะไรเขาบอกเซซามินจากงาไปช่วยลดภาวะการเสื่อมสลายของกระดูกอ่อนตัวนี้ พูดง่ายไปช่วยลดภาวะการเสื่อมสลายของเปลือกหุ้มข้อ ดีไหมสารเซซามีนจากงาสุดยอดเลยนะ นะครับ เราก็ไม่เสื่อมแต่ถ้าเสื่อมทำไง ถ้าเสื่อมก็ต้องไปผ่าทำไมถึงผ่าเพราะไม่อยากเจ็บ แค่นั้นเองไม่ได้ผ่าแล้วกลับมาคืนสู่สภาพเดิมนะไม่ใช่เวลาผ่าทำยังไงเอาไอ้นี่ออก เอาเปลือกหุ้มข้อที่มันเสื่อมเนี่ยออก แล้วก็เอาอะไรบางอย่างเสียบเข้าไปแทนตรงกลางเพื่อไม่ให้กระดูกแข็งชนกันเมื่อมันไม่ชนกันมันก็จะไม่เกิดอาการปวดอาการเจ็บเท่านั้นเองนะครับรู้ไหมครับราคาเท่าไหร่ ลดอาการปวดเนี่ย200,000นะครับเขาก็ทาอย่างนี้ ก็ผ่าอย่างนี้นี่คือผ่าปกติเลยเวลามันเสื่อมแล้วก็เอาไอ้กระดูกอ่อนเมื่อกี้ ออกมา เอาออกมาให้หมดนะครับแล้วก็เอาบางอย่างใส่เข้าไปแทนเพื่อไม่ให้มันชนกันเมื่อมันไม่ชนกันมันปวดไหม ไม่ปวดเจ็บไหม ไม่เจ็บก็ช่างมัน200,000ลดการทรมานแต่เข่าเหมือนเดิมไหม ข้างที่ผ่าก็จะสูงขึ้นถูกไหมมันละเดินก็เดินเนี่ยโยกเยกถ้าผ่าสองข้างก็เดินแบบอย่างนี้ เหมือนนกเพนกวิน ถูกไหม ใช่ไหม มันจะเหมือนเดิมได้ยังไงถูกไหมในเมื่อมันเอาของเราออกไปแล้วเอาอย่างอื่นเข้ามาแทนถูกไหมฮะ นะครับเนี่ยครับใส่เข้าไปใส่เข้าไปแล้วลองโยกโยกดูเหมือนบานพับประตูนะอ่ะโยกได้โยกได้ก็เย็บกลับคืนก็สัก3 วัน 7 วันกลับบ้านได้ แล้วก็ไปหัดเดินใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดีไหม อยากผ่าไหม เอาเงิน200,000มาซื้อน้ำมันงาดีกว่าไหม คิดว่ากินไปสัก50,000เนี่ยข้อจะหายเสื่อมไหมดีกว่าไปผ่าเป็นแสนไหม เนาะ นะครับในเรื่องของมะเร็งเองนะครับเขาบอกสารเซซามีนนะครับเป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกที่สารเซซามีนเนี่ยถูกตีพิมพ์นะแล้วก็เผยแพร่ไปเขาบอกว่าสารเซซามีนเนี่ยมันช่วยลดการเจริญเติบโตของหรือช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งได้อันนี้คือเซลล์มะเร็ง อันนี้คือเซลล์มะเร็งทำไมร่างกายถึงมีมะเร็ง ทำไมเซลล์มะเร็งถึงเกิดขึ้นในร่างกาย รู้ไหม เซลล์เกิดการอักเสบใกล้เกือบจะถูก แต่จริงๆคืออะไรรู้ไหมครับคือเซลล์มันในร่างกายมนุษย์เนี่ยมันมีหลายล้านล้านเซลล์ถูกไหมไม่ใช่แค่ล้านเดียวนะล้านล้านเซลล์นะครับทีนี้ในร่างกายปุ๊บเนี่ยสะสมอนุมูลอิสระเยอะไหม มีสารพิษเยอะไหม วันนี้เรากินยาฆ่าแมลงยัง วันนี้เรากินสารเร่งเนื้อแดงยังกินแล้วถูกไหมวันนี้เราใช้สารเคมีเยอะแยะมากมายเลยถูกไหมเราทั้งอาหารทั้งมลพิษต่างๆเรียกว่าอนุมูลอิสระก็เกิดการสะสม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 สารพิษเป็นเวลานานผ่านไป30ปี40ปี50ปีในร่างกายเลยเกิดภาวะความเป็นพิษหรือมีความเป็นกรดเซลล์ธรรมดาเนี่ยที่อยู่ในร่างกายเราที่มันอยู่ดีๆของเราเนี่ยมันอยากเอาตัวรอดไหม ขนาดเรายังอยากเอาตัวรอดเลยเรายังต้องใส่แมสเลย ไอเซลล์มันก็ต้องการเอาตัวรอดเหมือนกัน ในภาวะการเอาตัวรอดของเซลล์คือทำยังไงก็ได้ให้อยู่ในสภาพความเป็นพิษหรืออยู่ในสภาพความเป็นกรดได้เซลล์ต่างๆก็เลยเกิดการกลายพันธุ์เพื่อเอาตัวรอดในทางการแพทย์ก็เลยเรียกเซลล์พวกนี้ว่าเป็นเซลล์มะเร็ง เพราะงั้นถ้าไม่อยากเป็นมะเร็งทำไง ลดความเป็นพิษในร่างกายลดความเป็นกรดในร่างกายยากไหม ไม่รู้ลดยังไง ถูกไหมอันนี้เลยคือข้อยากถูกไหมครับเพราะงั้นเราต้องดูแลของร่างกายเราตั้งแต่เนิ่นๆหาสารต้านอนุมูลอิสระตั้งแต่เนิ่นๆแต่เมื่อมันเป็นแล้วนะครับทีนี้นะครับความสามารถของมะเร็งในงานวิจัยพบว่านะครับในเซลล์ที่มันเกิดการกลายพันธุ์เนี่ยนะครับความเก่งของมันเนี่ยมันสามารถไปกระตุ้นสมองกระตุ้นร่างกายให้ตัวมันเองเนี่ยสร้างหลอดเลือดใหม่ได้ที่เราเห็นเล็กๆๆๆๆเนี่ยคือหลอดเลือดใหม่ที่มันสร้างขึ้นมานะเวลามันสร้างขึ้นมาทำไมมันถึงสร้างขึ้นมามันเอาไปจับกับหลอดเลือดเดิมที่มีอยู่เวลามันไปจับเสร็จปุ๊บมันทำไงครับเวลาเรากินอาหารเข้าไปอาหาร5หมู่เข้าไปคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันมันดูดอาหารนี่ครับไปเลี้ยงตัวมันเอง มันใหญ่ขึ้นไหม มันใหญ่ขึ้นเมื่อมันใหญ่ขึ้นมันสร้างหลอดเลือดได้มากขึ้นไหม มากขึ้นแล้วเวลามันไปทางไหนครับการเดินทางของมะเร็งไปทางนี้ครับ ทางหลอดเลือดครับแต่ว่าวันนี้เราเป็นมะเร็งที่สมองพรุ่งนี้อาจจะเป็นมะเร็งที่ตับเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับทีนี้ในงานวิจัยก็เลยเอาสารเซซามีนที่สกัดได้จากงาค่อยๆหยอดเข้าไป ในหลอดทดลองหยอดเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าอยู่ดีๆครับหลอดเลือดที่มันอยู่อย่างเงี้ยเยอะๆเนี่ยมันลดลงครับ มันลดลงเขานับดูวันละเส้นละเส้นมันเกิดลดลงลดลงลดลงหลอดเลือดลดลงไม่พอครับ ไอเซลล์ตัวนี้ที่เกิดการกลายพันธุ์มันเล็กลงด้วย หรือมันฝ่อลงไปนั่นเอง นะครับนั้นฝ่อลงไปนั่นเองก็เลยเอางานวิจัยตรงนี้ไปจดสิทธิบัตรระดับโลกเลยสุดยอดไหมเก่งไหมคนไทย แล้วแปลว่าวันนี้ถ้าคนเป็นอยู่แล้วเรากินเซซามีนเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันดีขึ้นไหม น่าจะดีขึ้นไหม เราก็อ้างอิงได้ไหมอ้างอิงจากงานวิจัยได้ไหม ก็ได้นะ นะครับแต่วันนี้เราก็มีผลลัพธ์จริงๆอ่ะคนที่เขาทานเห็นไหมคนที่เป็นมะเร็งเห็นไหมอันนี้เป็นมะเร็งที่มดลูกนะ เห็นไหมครับเหมือนคนขาดสารอาหารไหม เพราะงั้นคนเป็นมะเร็งส่วนใหญ่ที่เวลามะเร็งในระยะสูงๆเนี่ยจะเป็นเหมือนคนขาดสารอาหารทุกคนเลยเพราะอะไรครับเพราะสารอาหารมันไม่ไปเลี้ยงสู่เซลล์ครับมันไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งหมดเลยนะแล้วเขาก็ทานไปนะครับต่อเนื่อง 2-3 เดือนนะครับก็ดีขึ้นนะครับก็มีหลายๆเคสก็นี่ก็ไปตรวจจริงๆตรวจที่โรงพยาบาลมะเร็งประจำจังหวัดเลยนะครับคุณหมอก็มีวินิจฉัยแล้วก็ชัดเจนว่าตอนนี้ปกติละ อันนี้ก็เป็นแหล่งที่เราเอามาอ้างอิงได้จากผู้ที่ใช้จริงเราไม่ได้อวดอ้างสรรพคุณเกินจริงนะอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยคนเป็นมะเร็งเนี่ยเขาจะผอมๆเห็นไหมครับแล้วเวลาทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยมีวิตามินอีสูงก็ดีขึ้นนะครับก็หลายๆรายครับเคสพวกนี้เราหาได้เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาต์ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดทางสมองนะครับก็ดีขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้ฟื้นฟูเซลล์จากการที่นอนติดเตียงมานะครับก็เริ่มช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ ก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นทุกๆรายไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นอัมพฤกษ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอัมพาตนะครับไม่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับเป็นอัมพาตครึ่งซีกช่วงล่างลงไปนะครับก็เป็นเพียงแค่1กล่องอีก2แผงมีบัตรผู้พิการก็นอนติดเตียง10ปีกินไป1กล่องอีก2แผงก็ลุกมาทำอะไรบางอย่างให้เราเห็นได้แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นผลลัพธ์เยอะแยะมากมาย นะครับอันนี้ก็เหมือนกันเป็นการอักเสบภายนอกแล้วนะครับเห็นไหมก็ดีขึ้นนะครับทั้งกินทั้งทา4วันนะครับดีขึ้นนะครับ10วันครับดีขึ้นเลยนี่ทั้งกินทั้งทาเป็นเบาหวาน5วันนะครับแผลดีขึ้นนี่คือการอักเสบภายนอกหมดเลยพวกนี้อันนี้เด็กๆเลยเห็นไหมครับบีบเข้าไป ปุ๊บดีขึ้นนะครับดีขึ้น เนี่ยครับขนาดอย่างเงี้ยนะครับ2 เดือน3 เดือน3 เดือนกว่าๆเป็นอย่างนี้ได้สุดยอดไหมแบบนี้ แต่ว่าลดการอักเสบภายนอกได้จริงๆไหม ได้จริงสุดท้ายครับก็กลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้อีกครั้งหนึ่งกลับมาเดินได้ ถ้าเคสนี้เราเป็นเจ้าของเป็นไง มีความสุขไหม มีความสุขไหมถ้าเคสที่ผ่านมาทุกเคสเนี่ยเราเป็นเจ้าของเคสเองเราไปแนะนำเขาเนี่ยมีความสุขไหม